วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตื่นแต่เช้า แม่ตื่นแต่เช้ามาดูว่าแม่ทำอะไรค่ะ แม่อยู่นู่นเสื้อแดงๆนู่นค่ะ เห็นไหมคะ แม่ใส่เสื้อสีแดง เห็นไหมคะ เดินออกมาแล้ว แม่ให้อาหารปลารดน้ำต้นไม้ ดูแล ผัก ดูแลพืช ดูแล ทุกอย่างของเขา <laughs> แม่จ๋าหันหน้าหน่อย เอออย่างเงี้ย เออ คุณแม่คนสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาดูว่าแม่ทำอะไรนะคะ <laughs> กิจวัตรประจำวันของแม่ก็คือออกมารดน้ำต้นไม้ ดูแล ต้นไม้ ดอกไม้ ให้อาหารปลา สวัสดีค่ะ เอาแม่อยู่ไหนแล้วเนี่ย <laughs> อยู่นู่น โอ้ย <laughs> แม่อย่า <laughs> อย่าเข้าไปข้างในเลย แม่อย่าเข้าไปข้างในที่อยู่ข้างนอก <laughs> มุดเข้าไปข้างใน ระวังล้มนะ <laughs> นู่นแม่อยู่ลิบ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  เดินดีๆนะจ๊ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ แม่กำลังรดน้ำต้นไม้นะจ๊ะ หันหน้ามานี่หน่อย <laughs> แม่จ๋าหันหน้ามานี่หน่อย เห็นแต่ตูด <laughs> ให้อาหารปลา หันหน้ามานี่หน่อย <laughs> ไลฟ์สดคนดูอยากดูหน้า <laughs> เออ เดินดีๆนะจ๊ะ เดี๋ยวล้ม <laughs> สวัสดีค่ะ แม่กำลัง <laughs> จะให้อาหารปลา ตรงนู้นให้อาหารปลาตรงนู้นแล้ว
ปลาสวยงาม
ปลาสวยงาม เดินดีๆนะคะคุณแม่ สวัสดีค่ะ ตามแม่มา <laughs> พ่อกินข้าวอยู่ พ่อกินข้าวอยู่ สวัสดีค่ะ หันหลังอีกแล้ว <laughs> เข้ามาเข้าแล้วเหรอ เข้ามาแล้วเหรอ อุ๊ย มืดอ่ะ <laughs> มืดมืด อ่ะโอ้ยวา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 ย มืดมืดมืด <laughs> มืดมืดมืด ต้องเปลี่ยนมุม <laughs>
นั่งครับ
อ่านั่งพักผ่อนก่อนนะจ๊ะคุณแม่ <laughs>
ไม่เก็บนะเจ้าแม่ทำพัน
เป็นไงจ๊ะ เหนื่อยไหมจ๊ะ <laughs>
พักเหนื่อย
พักเหนื่อย พักเหนื่อย
เดินรอบบ้าน
<laughs> โทรศัพท์แม่อยู่ไหนอะ
เนี่ย
มาขอยืมหน่อย สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ <laughs> ตอนนี้แม่กำลังพักเหนื่อย อ้าวแม่แม่เด็ดดอกมะลิมาด้วย โอ้โห หอมจังเลย
อ๋อ
ดอกมะลิหอมหอม บ้านเรามีต้นมะลิ มะลิอะไรนะ มะลิ มะลิธรรมดากับมะลิซ้อน อันนี้เป็นมะลิ มะลิธรรมดาใช่ไหม ถ้ามะลิซ้อนจะแบบใหญ่กว่านี้ <laughs> อ่ะ ถือไว้ ถือ ถือดิ ถือ
เนี่ย
เออ <laughs> สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ <laughs> ตอนนี้ไลฟ์สดแม่รดเพิ่งรดน้ำต้นไม้เสร็จค่ะ
เหนื่อย
เหนื่อย <laughs> นั่งพัก
เดินรอบเดินรอบบ้าน
เหนื่อยมานั่งพัก
เดินรอบบ้าน
เดินรอบบ้านเลยเหรอ <laughs> ก็เออรดน้ำต้นไม้ให้อาหารปลาเสร็จ แล้วก็มานั่งพัก
ปลาสวยงามไม่ได้ทำปลากินนะ
สวัสดีค่ะ
ไปเลี้ยงปลา
แม่ เออ สวยนะนี่ <laughs> เหนื่อยหายเหนื่อยยัง หายเหนื่อยยัง เพิ่งนั่ง
นิ่งนั่งซึ่งนั่ง
นี่ใครเอาขนุนมาให้เนี่ย โอ้โห
ข้างบ้านจำปีจำปี ข้างล่าง
ดูสิคะ คน <laughs> ขนุน โอ้ยหนักนะ
ข้างบ้านให้
ยกไหวไหม <laughs> ยกไหวไหมเอ้ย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 ขนุน
ขนมข้างบ้านข้างข้างบ้าน
ขนุนสุกขนุนสุก
ข้างบ้านเขาให้มา
ของคนข้างบ้านเอามาให้ <laughs> แบ่งปันอ่ะ <laughs> แบ่งปันของกัน <laughs> ข้างบ้านมาให้เราเราไปให้ข้างบ้าน
เอาเม็ด อืมเอาเม็ดไปเพาะนะ
<laughs> เก็บเม็ดไว้เพาะ
เม็ด
อ๋อ
พันธุ์เขาดี
อ๋อจ้ะ
เก็บเม็ดเดี๋ยวมันเพาะขึ้นมาพี่จิมก็กลับไปปลูกโน่น
อ่าเก็บเม็ด <laughs> เก็บเม็ดไว้เพาะเนาะ
เพาะโน่น
จ้ะ
เพาะเพาะมันก็ขึ้นไง
สวัสดีค่ะ แม่จ๋าสวัสดีสวัสดีนะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีสวัสดีเอ้ยไม่ต้องไหว้ <laughs> ไม่ต้องไหว้ก็ได้ คนไม่ต้องไหว้ก็ได้ บอกสวัสดี ผู้ชมเนี่ยมีผู้ชมสามคนเนี่ย <laughs> ผู้ชมสามคน แม่มาพักเหนื่อยพ่อกินข้าวอยู่หลังบ้าน พ่อกินข้าวอยู่ค่ะ เมื่อกี้จัดข้าวให้พ่อเรียบร้อยแล้วก็มามา มาดูแม่ <laughs> เป็นไงจ๊ะคุณแม่
พักเหนื่อย
พักเหนื่อย <laughs> แม่พักเหนื่อยอยู่ <laughs> แม่เขา อ้าวหาวแล้ว <laughs> หาวแล้ว แม่ยังไม่หิวข้าวเหรอ
เดี๋ยวไปกิน
อ่ะ
เดี๋ยวไปกิน
มันอุ่นมันอุ่นไก่จ้อไว้ให้แม่
ข้าวอุ่นยัง
ข้าวอุ่นแล้ว ข้าวอุ่นแล้วแล้วก็ไก่จ้อไก่จ้อ
เดี๋ยวไปกินข้าว กินข้าวด้วย โอเค
พ่อก็พ่อกินไก่จ้อต้มจืด เออมีไข่ตุ๋น แล้วก็มี ซุปขนุน
อืม
ผัดมะเขือยาวต้มจืด
มะพร้าวแม่ปลูกไว้นั่นน่ะเมื่อก่อนเป็นของพี่จิ๋ม
หืม
เดี๋ยวนี้เป็นของพี่หนุ่ย
อ๋อ
เนี่ย
จ้ะ
มะพร้าวมะพร้าวเออเขาเรียกมะพร้าว มะพร้าวที่ มีแต่เนื้ออะไรนะ
<laughs> มะพร้าวอะไร <laughs> อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย <laughs> มะพร้าวเขาเรียกมะพร้าวอะไร เขาเรียกมะพร้าวอะไร สวัสดีค่ะ <laughs> กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่มารับชม <laughs> เมื่อกี้แม่ไปรดน้ำต้นไม้แล้วก็ให้อาหารปลาแม่เดินรอบบ้านเลย แม่ต้องเวลาแม่ไปแม่ก็ต้องถือไม้เท้าไปด้วยนะ
ไม้เท้าไปอยู่ตรงนี้
ถือไม้ <laughs> ถือไม้เท้า เพราะว่าเดี๋ยวมันไอ้เนี่ยพื้นมัน พื้นมันไม่เรียบอะขรุขระ
นี่ยายมาล้ม
อืม
ไม่รู้ซี่โครงหักหรือเปล่า
เออ
หมามันขุด ขุดหลุม
<laughs>
ตกหลุมหมาหมาขุดหลุม
สวัสดีค่ะ แม่มาพักเหนื่อย <laughs> เดี๋ยวไปกินข้าวนะ คุณยายน่ารัก <laughs>
จะเข้าไปละ
ฮะ
เดี๋ยวจะเข้าไปละ
<laughs> มีคนบอกคุณยายน่ารัก <laughs>
หอมขนุน
เดี๋ยวเดี๋ยวหิ้วขนุนไปให้ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ไปกินข้าวแล้ว ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ แอะแอะแอะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ น่ารัก
สู้ๆ
จ้าสู้ๆ
สู้ๆ
<laughs>